สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดเรียนภาคที่สองอย่างเป็นทางการของเรานะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนของวิชาศิลปะนักเรียนก็จะได้รับใบงานหนึ่งใบและก็อุปกรณ์หนึ่งถุงใช่ไหมคะ ซึ่งใบงานนั้นนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นรูปของกระทง เอ๊ะทำไมสัปดาห์นี้คุณครูอูถึงเอารูปกระทงมาให้นักเรียนทำเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีเทศกาลสำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยค่ะ ที่คนไทยนิยมกันมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเทศกาลวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ เป็นเมล็ดข้าวเหนียวย้อมสีและก็กาวนะคะ มาให้นักเรียนได้สร้างสรรค์งานศิลปะมาให้คุณครูหนึ่งชิ้นนะคะ ว่าแต่ทำอย่างไรและมีวิธีทำยากยังไงหรือเปล่านั้นนักเรียนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในส่วนของอุปกรณ์นะคะก็จะมีกาวนะคะเมล็ดข้าวเหนียวค่ะที่ย้อมสีไว้แล้วนะคะโดยเพิ่มเติมนะคะวันนี้คุณครูจะใช้ดินสอหนึ่งแท่งนะคะแล้วก็ถ้วย หรือพลาสติกอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนำมาใส่เมล็ดข้าวเหนียวค่ะ ดินสอนะคะก็คือคุณครูจะช่วยในการเกลี่ยเพื่อจะเรียงเมล็ดข้าวเหนียวเนี่ยให้ง่ายและสวยงามขึ้นค่ะ อันนี้คุณครูก็จะตัดข้าวนะคะใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็เริ่มทำเลยค่ะครูก็จะทาทีละจุดนะคะก็คือจะเริ่มทาเฉพาะจุดที่เราจะติดก่อนนะคะก็จะติดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใช้ดินสอในส่วนของการช่วยเรียงนะคะก็จะทำให้เรียงเป็นระเบียบและก็เร็วยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนดูขั้นตอนที่คุณครูทำนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็ใจเย็นๆค่ะไม่ต้องรีบนะคะเพราะถ้ารีบแล้วเราอาจจะได้ชิ้นงานที่ไม่สวยได้เมล็ดข้าวที่เรียงไม่สวยงามนะคะ อ่ะค่อยๆทำไปค่ะ จะเห็นได้ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือคุณครูเนี่ยจะนำปลายดินสอนะคะไปจุ่มกับกาวเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะไปแตะนำเมล็ดข้าวสาร ติดลงมากับปลายดินสอแล้วก็มาติดลงบนกระดาษที่ทากาวไว้ก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะคะเพราะเวลาที่เราใช้มือหยิบเนี่ยมันจะติดออกมาหลายเม็ดนะคะนักเรียนลองใช้เทคนิคของคุณครูอูลองไปทำดูนะคะเพื่อจะได้ทำชิ้นงานให้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่ามัวทำเพื่อความรวดเร็วเกินไปจนลืมถึงความสวยงามและเป็นระเบียบของใบงานนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะคุณครูอูให้นักเรียนมีเวลาทั้งสิ้นสี่สัปดาห์นะคะในทำในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะเพราะฉะนั้นในการทำแต่ละหนึ่งครั้งนักเรียนสามารถจัดสรรเวลาสำหรับตนเองได้เลยแต่ในส่วนของคุณครูอูนี่คุณครูใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะคะในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะเริ่มตั้งแต่การแปะทากาวแล้วก็ปล่อยให้แห้งอะค่ะ ใกล้จะทำกลีบดอกในชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ สีที่คุณครูให้นักเรียนไปนะคะ ต่อหนึ่งคนจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีคละกันไป ซึ่งนักเรียนสามารถจะทำกลีบดอกเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ จะทำสลับสีหรือทำเป็นสีเดียวกันหมดเลยก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม หรือถ้านักเรียนมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ จำพวกเมล็ดข้าวเปลือก เมล็ดถั่วเขียว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธัญพืชนักเรียนก็สามารถมาปะติดในชิ้นงานชิ้นนี้ของนักเรียนได้นะคะ อ่า ชั้นแรกเสร็จแล้วค่ะ ชั้นต่อไปค่ะ คุณครูก็ยังใช้สีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของคุณครูนะคะ คุณครูได้วางแผนว่าในชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ก็จะในส่วนของกลีบดอกจะให้เป็นกลีบดอกสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง สอง และสาม ในชั้นด้านหลังนะคะ ก็เริ่มทำการแปะชั้นที่สองนะคะ จะได้ครึ่งแล้วค่ะนักเรียน ในการทำแต่ละครั้งนะคะ ถ้าในหนึ่งครั้งเนี่ยนักเรียนทำไม่เสร็จนะคะ ก็ต้องเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ โดยเฉพาะกาวต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายได้นะคะ เวลาก็ล่วงเลยไปเรื่อยๆนะคะ และในตอนนี้นะคะ ชั้นที่สองของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาทากาวต่อในชั้นที่สามนะคะ ก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ ก็ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆเรียงนะคะ ทากาวนะคะ แล้วก็จุ่มกาวลงที่ปลายดินสอนะคะ แล้วก็ไปแตะจากแก้วขึ้นมานะคะ แตะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้ารู้ว่าในช่องไหนขาดหายไปนะคะ ก็เติมให้เต็มให้สนิทนะคะ ในการทากาวนะคะ ก็ทากาวในปริมาณมากนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาที่ชิ้นงานแห้งแล้วเนี่ย ข้าวจะไม่ได้หลุดออกไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ในชั้นกลางนะคะ ครูจะทาใช้สีแดงนะคะ ในการปะติดเข้าไปนะคะ อ่า ค่อยๆนะคะ ในส่วนของตรงธูปนี่คุณครูอูใส่สีมาให้แล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องใส่ไปนะคะ อ่า ชั้นในเริ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยเปลวไฟนะคะ ก็จึงจะใช้เป็นสีแดงนะคะ และในส่วนของช่องตรงกลางนะคะ ครูคิดว่าครูจะใส่สีน้ำเงินลงไปนะคะ อ่า ค่อยๆ ใส่สีน้ำเงินลงไป แล้วก็เทียนก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะ ชิ้นงานของเราก็ไปแล้วนะคะ นักเรียน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ้าว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือชิ้นงานของคุณครูอูนะคะ นักเรียนแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งรีบยกชิ้นงานขึ้นนะคะ ต้องปล่อยไว้สักครู่นะคะ เพื่อให้กาวแห้งดีซะก่อนค่ะ
หลังจากรอให้ชิ้นงานแห้งสักครู่แล้วนะคะ และอันนี้ก็เป็นชิ้นงานของคุณครูอูค่ะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูอยากเห็นผลงานของนักเรียนทุกๆคนแล้วนะคะ การทำก็คืออยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ถ่ายรูปในขณะที่กำลังทำชิ้นงาน หรือถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ แล้วก็ส่งเข้ามาให้ครูและเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำงานชิ้นที่เสร็จสมบูรณ์นำมาส่งในการส่งงานครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย